สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมฟุตบอลกันด้วยนะครับผม หลังจากที่หายไป สามสี่ วันก็ติดงานติดธุระนิดหน่อยนะครับ ก็แทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับคุณผู้ชม ก็คลิปนี้เราก็มาอยู่กับแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ ก็ยังอยู่ในแผนหน้าคู่เหมือนเดิมเลยนะครับผม เป็นหน้าคู่ที่แจ่มเลยนะครับ ฝั่งเขาก็ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ โห มีแต่ตัวเทพๆเลยนะครับคุณผู้ชม โอ วี อาร์ ก็เกือบร้อยทุกตัว โห ตัวจริงว่าว้าวแล้วตัวสำรองยิ่งว้าวกว่านะครับ <laughs> โอเค อันนี้ผมก็เล่นสไตล์ Quick Counter นะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าแผนเนี้ยมันเหมาะกับ Quick Counter มากที่สุดแล้วนะครับคุณผู้ชมก็คือให้นักเตะมันวิ่งขึ้นหน้าแล้วก็ทำชิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเล่นกับ long ball counter มันรู้สึกว่ามันมันรับเกินไปอะครับมันนักเตะมันไม่ค่อยวิ่งขึ้นหน้าเท่าไหร่มันจะวิ่งหาช่องมากกว่านะครับก็ผมคิดว่ามันเหมาะกับ Quick Counter สุดแล้วสำหรับแผนนี้นะแผนนี้ก็เป็นแผนของสโมสรยังบอยนะครับก็ไปเลือกใช้กันมาได้นะครับคุณผู้ชม มา ฟอร์รันครับผม เขี่ยมาที่โตนารี ผมก็เลือกใช้โตนารีมาเล่นแล้วนะคุณผู้ชม รู้สึกว่ามันเล่นง่ายนะครับเร็วแล้วก็มีเอ่อ อีกอย่างมี skill double touch ด้วยนะครับสำหรับโตนารีนะ จังหวะนี้ยังไงเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้กระชากมาไม่มีตัวเข้าจังหวะนี้ก็ซัด stunning ลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ <laughs> เปิดเกมมานะครับคุณผู้ชมก็ซัดไปแล้วครับหนึ่งตุงนะสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับ อย่างนี้ไม่มีตัวเข้าเราก็กระชากไปเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชมกระชากหาพื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็จบสกอร์ได้เลย นะครับผมเฟอร์นันเดสเนกับเนย์มาร์ชิ่งขึ้นมาหน้าฟอร์รันจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จ่ายที่เนย์มาร์ double โอ้โหโดนแซะนิดหน่อยครับ เกือบซวยแล้วนะเมื่อกี้นะ ไปเนดเวดจ่ายมาที่ริโอเนลเมสซี่ เมสซี่จ่ายขึ้นมาหน้าที่กาก้ากาก้าปาต่อโอเคครับผมเราดักได้นะโรนัลดี้รู้สึกว่าการคุมเกมรับเขาอ่านเกมดีนะครับคุณผู้ชมอาจจะตัวเล็กนิดหน่อยนะครับแต่ว่าความคล่องแล้วก็ skill ทักษะอะไรเขาดีนะครับคุณผู้ชมถ้าใครมีก็มาเล่นได้นะสามารถยิงแถวสองได้ดีด้วยนะครับคุณผู้ชมสำหรับโทนารี่นะครับแต่ว่าจังหวะนี้โอ้โห fake ไปยิงลูกนี้โดนจิ้มไว้ก่อนนะครับ ก็ว่าจะซัด stunning แบบเน้นๆเลยนะครับคุณผู้ชม มาผมโอเว่นโอเว่นโอเว่นจ่ายมาติดครับผมไปเดลิกยกขึ้นไปก่อน มาที่เอเบเป้มง แต่ว่าเนย์มาโอ้โหเนย์มาชะงักอะไรอ่ะ โอ้โห ไปเกมบุกของเขานะครับเมสซี่เมสซี่จ่ายมาที่เนเวดเนเวดปาต่อที่โอเว่นโอเว่น stunning โอ้โหติดบล็อกเดลิกแล้วครับผม ยังมีตัว ฮาคิมิเอ้าฮาคิมิทำอะไร <laughs> โอ้โหเมื่อกี้ผมคิดว่าเขาน่าจะแบบเปิดนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าระยะมันไกลเกินอ่ะมันต้องวิ่งขึ้นมาแบบ เกือบถึงเส้นหน้ากรอบเขตโทษของฝั่งเรานะครับมันถึงจะเปิดได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันมันไม่ถึงมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เขากาจังหวะผิดนิดหน่อยนะครับ <laughs> มาแต่ว่าเราจังหวะนี้ขึ้นเกมบุกมาครับผมที่เปียที่เปียกระชากมาวนมาก่อนครับผมรอเพื่อนข้างในมีไหมเอ่ยมีครับผมกองเต้ยัดเข้ามาที่เฟอร์นันเดส จ่ายออกซ้ายเอ็มบัปเป้ไม่ถึงครับผมจังหวะนี้เอ้าแต่ว่าเขาเขาพลาด โอเคครับผมเรียบร้อยครับเดียโก้ฟอร์ลันนะครับผมอยู่จังหวะนั้นพอดีนะครับ <laughs> ก็เก็บบอลมาซัดด้วยขวานะครับคุณผู้ชม ก็ขึ้นนำไปแล้วครับผมสองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นไงเกมไวนะครับคุณผู้ชม คือเขาเล่นหน้าสามนะครับเจอหน้าคู่เราก็เรากดดันได้ดีมากเลยนะครับ ไปจังหวะนี้ยัดไม่ดีครับผม กาก้า กาก้ายังไงลำเลียงบอลขึ้นมา โอ้โหสตาร์ทนิ่งลูกนี้ติดบอลเนตาจุกไปหนึ่งดอกครับผม <laughs> โอ้โหเอาเนเวต ยังไงเมสซี่มงมาที่คาฟูคาฟูโดนจิ้มไปครับผมเนต้าเคลียร์ไปก่อน ถึงเอ็มบัปเป้ด้วยครับจังหวะนี้แทงขึ้นหน้าไป หืมเนย์มาร์ไม่พร้อมที่จะวิ่งนะครับ จังหวะนี้มาเทอุสจ่ายขึ้นมาหน้าแต่ก็ติดโทนาลี่นะครับนี่ไงผมบอกแล้วโทนาลี่ผมตึงนะ ไปเฟอร์นันเดสมีตัววิ่งยกขึ้นมาเอ็มบัปเป้หืมหม่งมาได้เอ้าแต่ว่าเฟอร์นันเดส โอเคเอา เอาโอเคมา <laughs> ยังเป็นเกมของเรานะครับยังไงนิโร่เอ้ยลิโน่ <laughs> ลิโน่ไม่มีตัวเข้าก็กระชากออกซ้ายครับผมเจ้านี้หาจังหวะเปิด stunning ลูกนี้เป๊ะโอ้โหจิ้มพลาดเอ้าแต่ว่ากระชอกมาโอเคครับผมสามประตูต่อศูนย์นะครับ จากเดโก้ฟอรันอีกแล้วนะครับผมเป็นตัวที่ยืนแบบถูกจังหวะพอดีนะครับคุณผู้ชม จังหวะที่เขาปัดออกมานะครับก็กระชอกมาหาเดโก้ฟอรันนะครับก็ซัดเข้าไป จังหวะนี้โอ้โหครึ่งแรกเรานำไป สามศูนย์เลยนะ เออตึงจัดนะครับคุณผู้ชมยกขึ้นมา มง
Two added minutes has been indicated.
อือหือยังได้ครับผมไปโดนาดี้ ยกขึ้นมาก่อน ไปเอ๊ะชิงไป แทงอือหือติดครับผมโอเคครับหมดเวลาครึ่งแรกนะครับผมเราก็นำไปด้วยสามประตูต่อศูนย์นะครับ อือหือเราครองเกมได้เยอะกว่านะครับสำหรับครึ่งแรกนะ คือหน้าคู่นะถ้าเราแบบทำชิ่งแล้วแบบจังหวะมันได้นะมันได้เปรียบเลยนะคุณผู้ชมยิ่งแบบขึ้นนำก่อนแล้วก็แบบทำสกอร์ได้ดีกว่านี้นะผมบอกเลยว่าได้เปรียบแน่นอนครับครึ่งหลังคือเราเล่นง่ายที่สุดเลยนะครับมาขอเปลี่ยนเรา super sub ลงมาแทนละกันนะครับผมเจอกันครึ่งหลังครับ ไมเคิลโอเว่นครับผมเคลียร์มาที่เนตเวดเนตเวดมาที่คาเซมิโร่แทงมากากาเบิ้ลต่อครับผมไม่ถึงโอเว่นนะเนตาอ่านเกมดีครับผม
Fifteen.
ไปเดดิกจ่ายเอาจ่ายไม่ดีครับ <laughs> โอเคยังจิ้มมาได้แต่ก็โอ้โหคาเซครับผมแข็งจัด ไปเตอร์สเตเกนยกขึ้นมา กองเตดักดีครับมา ขอขอเราแบบทำเกมบุกมั่งแต่วันนี้เอาจ่ายคาเซมิโร่เนมา โอ้โห เสียเชิงหมดเลย โอเคเขาจ่ายพลาดครับ มาที่คอเรีย คอเรียเพื่อนวิ่งครับผมแทงมาที่เนมาเนมาจังหวะนี้ double แล้วก็ stunning เบคแคนมาเออเข้าบอลไวครับ ตรงนี้ยังไงเขาจะบุกได้หรือเปล่า เอาโอเค มาคอเรียแทงมาที่เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ซัดขวาลูกนี้โอ้โหติดเซฟนะครับ กล่าวว่าใส่เน้นๆเลยนะครับคุณผู้ชม เอาแต่ว่าเขาเคลียร์มาไม่ดีครับไปเอ็มบัปเป้มาใหม่ ดับเบิลแล้วก็ยิงอีกที่ ติดเซฟอีกแล้วจะยัดเข้าเสาแรกนะครับแต่ว่าเตอร์สเตเกนบอกว่าไม่ยอมไม่ยอมเออเราจะยอมเสียแค่สามลูกพอนะครับ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจังหวะนี้คู่ต่อสู้เปลี่ยนตัวหรือเปล่านะครับ มาครับผมทิปเปีย ขอดึงนักเตะมาเล่นสั้นนะครับผม จังหวะนี้ไม่เล่นนะหลอกมาครับหมุนหลอกมาแล้วก็เปิดไปข้างหลังจังหวะนี้เดดิกมงอุ้ยมาก่อนมาก่อนโอเคแล้วโอ้ยเอาจังหวะนี้เออโอ้ มีฮาคิมี่นะครับที่ยืนปิดเสาแรกนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า จังหวะเรายิงมันมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ <laughs> จังหวะนี้เคลียร์ไม่ได้นะครับ <laughs> เป็นคอเรียนะครับผมที่ซัดประตูนี้ไป มาสี่ลูกแล้วโอเคเกมรับเรายังดีอยู่นะครับ ดีด้ายกขึ้นมา มงอืม ไปก่อนโทนาลี่ โทนาลี่หาตัวจ่ายครับผม มาโอเคเบลลิงแฮมเมสซี่ โอ้โห แต่ยังได้ครับ เข้ามาในก่อนโทนาลี่ชิงมาที่กองเต้เบิ้ลมา เล่นชิงกันใกล้ๆเมสซี่เมสซี่ ยกขึ้นมาอือหือเอ็มบัปเป้เอ้าแต่ว่าอือหือไม่ถึงอยู่ดีครับ ไปโอเคนี่ครับผมเอ้า แดนกลางเรามันจะแน่นนิดหน่อยนะเพราะว่าผมใช้กองเต้ลงมาเล่นนะครับแต่ว่ากองเต้เป็นสไตล์ box to box นะก็คือยืนคู่กับเฟอร์นันเดสเป็น box to box ทั้งคู่เลยนะครับก็สามารถแบบสามารถทำชิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่าจังหวะนี้โอเว่นยังไงหักมาที่เปดี้เปดี้หมุนลูกนี้โอ้โหแล้วก็ซัดอือหือ จังหวะนี้อย่างเซียนเลยครับคุณผู้ชม ผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นท่านะ <laughs> คือทำให้นักเตะผมเสียหลักไปเลยอะเออ ตีมาแล้วผมตีไข่แตกมาแล้วครับผมสี่ประตูต่อหนึ่งนะ เจ้านี้ยังไงมาชิงมาเป้เอ็มบัปเป้แทงออกซ้ายครับผมเบลลิงแฮมชิงเข้ามาที่เอ็มบัปเป้ ยังไงเล่นใกล้ๆครับผมกองเต้กองเต้ยังไงอุ้ยช้าโดนแซะไปแต่ยังได้ครับผมโทนารี่อุ้ยโดนแซะอีกรอบครับผม <laughs> สรุปไม่ได้แทงครับผมไป เล่นเกมรับกัน โอเคเนดิก ยังชัวร์ครับมาดีด้ายกขึ้นไปก่อนมงได้ไหม มงได้ครับผมไปเอาเมสซี่ปล่อยบอล ออกไป อือหือฮาคิมี่ครับผมเปดี้ จ่ายมาที่ ฮาคิมี่อีกรอบโอ้โหโดนปั๊มไปแต่ว่าจังหวะนี้กองเต้ยังมาได้ครับผมไปกองเต้ขยันนะ stamina เยอะด้วยนะครับสามารถเล่นได้ทั้งเกมเลยนะเออ ก็เป็นเป็นตัวที่แบบ free agent นะครับก็หลังจากที่ไปเล่นในในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับก็เป็นการ์ดธรรมดาแบบไม่มีสโมสรเลยนะครับ มายังคุกคิกกันอยู่นะครับ โอ้โหเขาแทงออกมาซ้ายที่โรนัลดินโญ่ปาดเข้ามาเนต้ามง <laughs> สไลด์หมอบโมงนะครับผู้ชมจังหวะนี้ออกหลังไปครับเสียลูกเตะมุมนะ ก็ใครได้เตะโรนัลดินโญ่ครับผม จังหวะนี้เปิดเข้ามากองเต้มง กาฟู
Four added minutes has been indicated.
กาฟูโอ้โหยังมาได้คาเซมิโร่ยังมาดูโอ้โหเสียวฟาวครับ โดนแซะไปจังหวะนี้ไอ้กรรมการ <laughs> จังหวะนี้น่าจะแบบมีปัญหานิดหน่อยนะครับพี่โรนเรารีบวิ่งขึ้นไปเลยเมื่อกี้นะ มาเป็นลูกฟรีคิกของโรนัลดินโญ่ ยังไง เล็งอยู่แล้วก็ปั่นด้วยขวาลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปนิดนึงนะครับ <laughs> ถึงกับเข่าอ่อนเลย <laughs> โอ้โหครับปั่นลูกนี้ไม่ดีครับผมข้ามคานไปนิดหน่อยระยะมันใกล้ด้วยนะครับคือบางทีเราเรากะน้ำหนักไม่ดีก็ เราพลาดไปเลยนะครับ ดีดายกขึ้นมา จังหวะนี้ก็ท้ายเกมแล้วนะ เราก็ประคองเกมไปเรื่อยนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็น่าจะหมดเวลาเอาแต่ว่าเขาจ่ายมาไม่ดีครับผมเป็นนักเตะที่แบบจ่ายหันหลังนะเมื่อกี้นะ ถ้าแบบจ่ายหันหน้าจะได้เปรียบกว่านี้หน่อยนะครับผมก็ไม่ชอบนะนักเตะที่แบบจ่ายหันหลังอ่ะเออมัน balance ตัวไม่ดีนะครับคุณผู้ชมโอเคก็หมดเวลาครึ่งหลังไปนะครับผมเราก็ชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เจอดิวิชั่นหนึ่งตึงๆเลยนะครับผมแต่ว่าแผนของเขารูปแบบการเล่นก็อาจจะแพ้ทางของเรานะครับแล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครองเกมไปได้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาก็ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเดโก้ฟอรันนะครับที่ได้ Man of the Match ไปเกมนี้นะครับคะแนนไปที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็หลังจากที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมก็ มาเกมนี้ก็จัดหน้าคู่ไปเลยนะครับก็ถือว่าสวยเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมก็เกมนี้ก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆโอเคครับผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ